สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานก็ ปัญหาเดิมที่เราเจอทุกวันนะคือห้องน้ำมีกลิ่นนะฮะโอเคก็ชักโครกชิ้นเดียวของโมย่าโมย่ามีขายที่โฮมโปรนะแล้วก็ระบบฝัดเป็นไซฟอนเจ็ตนะฮะก็ก่อนอื่นเราจะมาทดสอบการกดฝัดนะโครกก็ลงปกตินะแต่ว่ากดเนี่ยเสียงมันฟ้องว่ามันมีช่องว่างระหว่างเดือยกับตัวท่อที่พื้นนะฮะแล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากเดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูนะฮะว่าสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับครับหลังจากที่เราลองเคาะเคาะสกัดดู สองสาม รอบรอบโถแล้วนะไม่มีการขยับเขยื้อนนะด้วยการใช้สกัดสกัดคราวนี้เราเสี่ยงโถแตกนะเพราะโมย่ามันค่อนข้างที่จะบางแล้วเนื้อเซรามิกมันไม่ค่อยดีนะเราก็เลยจะใช้วิธีเอาลูกหมูใส่ใบตัดเหล็กเนี่ย เลาะขอบโถเพื่อให้มันปูนที่มันอมอยู่เนี่ย แยกออกจากกันนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากรื้อออกมาแล้วนะปัญหาทำให้มีกลิ่นเกิดอะไรแล้วก็แก้ยังไงนะครับ โอเคหลังจากที่เอาลูกหมูใช้ดอก ตัดเหล็กสี่นิ้วเจ็ดนิ้วปั่นรอบโถเอาปูนที่มันโบกไว้ข้างในหลุดแล้วนะเดี๋ยวผมจะยกชักโครกมานะแล้วผมจะพามาดูว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมันมีกลิ่นน้ำรั่วขอบโถเกิดจากอะไรเดี๋ยวดูกันนะครับนี่นะครับสาเหตุได้มีกลิ่นคือ มันมีช่องว่างนะฮะล่อสี่นิ้วแล้วก็ไอตัว เดือยเซรามิกชักโครกเห็นไหมท่อมีการบากสกัดไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่มีการใส่ปลอกเกณฑ์แล้วมันมีช่องว่างทำให้กลิ่นเนี่ยเล็ดลอดกระจายออกด้านนี้แล้วก็ที่สำคัญกว่ากลิ่นคือใช้ปูนเห็นไหมฮะ อย่างที่ผมบอกเนี่ยปูนนะฮะ อย่าไปโบกอย่าเอาปูนไปโบกชักโครกแบบนี้นะฮะติดตั้งชักโครกมันไม่มีความจำเป็นนะฮะไม่มีความจำเป็นเลยที่จะเอาปูนไปวางเป็นแผ่นแล้วก็เอาชักโครกไปทับนะอันนี้โชคดีตรงมันไม่กินกับไอตัวกระเบื้อง ถ้ากระเบื้องหยาบกว่านี้ถ้ามันมันกินกันกับพื้นกระเบื้องเนี่ยสูงมากที่โถจะแตกนะแต่อันนี้ก็เลื่อนมาได้ด้วยดีส่วนสาเหตุที่ให้มีกลิ่นคือหน้างานไม่ได้มาตรฐานแล้วไม่มีการแก้ไขนะก็จะทำการแก้ไขให้ลูกค้าด้วยการผ่าสกัดใส่ท่อเยื้องแล้วก็ประกอบติดตั้งกลับให้ถูกต้องก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมาดูกันหลังจากทำเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกออกมานะก็เราก็ทราบสาเหตุแล้วว่าทำไมห้องน้ำมันมีกลิ่นแล้วก็น้ำรั่วขอบนะเท่าที่ดูนะให้สังเกตท่อน้ำทิ้งเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วมีการสไลด์ท่อเนี่ยถอยหลังกลับนะเพราะอะไรเพราะว่าเดิมเนี่ยมันมากกว่า สามสิบจุดห้า นะฮะมันอยู่ที่ สามสิบห้า เซนครึ่งถึง สามสิบหก เซนพอ สามสิบห้า เซนครึ่งถึง สามสิบหก เซนเนี่ยเวลาเราวางชักโครกเนี่ยตรงเดือยเซรามิกนะฮะมันก็จะห่างผนังอยู่ประมาณ ห้า หก เจ็ด เซนนะก็พอมันห่างผนังเสร็จเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาข้างหน้ามากเกินทำให้พื้นที่ฝั่งเนี่ยมีน้อยนะเขาก็เลยใช้วิธีการผ่าสไลด์รางหมูถอยหลังให้มันได้ สามสิบ คือตรงนี้ นะพอสไลด์ถอยหลังเสร็จเนี่ยทำไม่ถูกต้องตามวิธีการหรือว่าทำไม่ได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกนะพอผ่าสไลด์เป็นลักษณะแบบนี้เสร็จเนี่ยไม่ถูกต้องไม่มีมาตรฐานการติดตั้ง จึงทำให้มีช่องว่างนะพอมีช่องว่างเสร็จเนี่ยติดตั้งชักโครกเข้าไปทำให้กลิ่นแก๊สนะฮะมันก็เล็ดลอดกระจายออกมาตามช่องว่างต่างๆนะซึ่งนอกเหนือจากกลิ่นแล้วนะฮะถ้าผ่ารางหมูลักษณะแบบนี้สังเกตไหมถ้าเป็นชั้นสองนะความเสี่ยงสูงที่จะรั่วซึมลงไปชั้นล่างผ่านรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะแล้วก็ทำให้เกิดการอุดตันของ สิ่งปฏิกูลที่เป็นก้อนแข็งที่เป็นกระดาษทิชชู่ถ้าทิ้งลงมันจะไปคาอยู่ตามเนี่ยร่องท่ออะไรพวกนี้คาอยู่ร่องพวกนี้เกาะกันวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยมันก็จะสะสมสะสมเป็นก้อนทำให้ชักโครกอุดตันนะคราวนี้นะฮะเราจะแก้ไขหน้างานให้ลูกค้าด้วยการผ่าสกัดพื้นใส่ท่อตัวนี้เข้าไปเดิมมัน สามสิบห้า สามสิบหก เซนเราใช้ท่อขนาด ห้า เซนตัวนี้ ใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้เช็คเบื้องต้นคร่าวๆมันก็จะได้ระยะ สามสิบ เซนครึ่งพอดีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะฮะหลังจากที่เราเสียบท่อลงไปก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วคราวนี้เรามาเช็คระยะจากผนังถึงจุดศูนย์กลางนะนี่มันจะอยู่ที่ สามสิบ เซนครึ่งพอดีเป๊ะเลยนะฮะก็จะเป็นระยะมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการผ่าสกัดฝังท่อเยื้องตัวนี้ให้มันลงไปที่พื้นให้ขอบด้านบนเนี่ยเสมอพื้นกับเบื้องนะแล้วก็ใส่ตัวปะเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมนะก็จะจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าแก้ด้วยวิธีนี้นะครับหลังจากที่เราผ่าสกัดฝังท่อเข้าไปเรียบร้อยนะเราก็จะได้หน้างานที่ได้เป็นหน้างานมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกลักษณะแบบนี้นะจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าระยะท่อนะครับจากผนังถึงจุดศูนย์กลางของท่อมันจะอยู่ที่ สามสิบ เซนครึ่งถึง สามสิบเอ็ด เซนพอดีเป๊ะเลยนะอันนี้ สามสิบ เซนครึ่งพอดีเป๊ะนะซึ่งเป็นระยะที่ชักโครกทุกยี่ห้อทุกรุ่นเขากำหนดไว้ว่าจากผนังถึง center ท่อนี้จะต้อง สามสิบจุดห้า เซนหรือว่ามากกว่าแต่อย่ามากกว่าได้นะแล้วก็ที่สำคัญนอกเหนือจากระยะท่อ สามสิบจุดห้า แล้วเนี่ยช่องว่างตามรอยต่อของท่อกับพื้นต่างๆจะต้องปิดให้มิดชิดลักษณะแบบนี้ให้เหลือไว้เฉพาะรูที่จะเอาตัวปะเกณฑ์หรือตัวขี้ผึ้งหน้าแปลนของสำหรับติดตั้งชักโครกมาใส่ลักษณะแบบนี้อันนี้เราใช้ของที่เราสั่งมาเป็นแบบหนาพิเศษนะก็จะมีประสิทธิภาพการป้องกันกลิ่นได้ดีกว่าแบบบางๆนะเสร็จก็ใส่ไปลักษณะแบบนี้อันนี้ก็จะได้หน้างานที่มาตรฐานสำหรับติดตั้งชักโครกจะสังเกตเห็นได้นะครับว่ามันจะมีแค่รูให้เราเอาเดือยเซรามิกของตัวโถชักโครกเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้นะแล้วก็น้ำมันก็จะไปผ่านรอยท่อเยื้องพลาสติกฉลับไปที่ท่อสี่นิ้วนะจะไม่ได้ ไหลผ่านซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดปูนนะซึ่งมันช่วยป้องกันน้ำรั่วซึมลงชั้นล่างกรณีที่อยู่ชั้นสองแล้วแก้ไขไม่ได้มาตรฐานถ้าแก้ด้วยท่อแบบนี้น้ำทุกหยดที่มาจากชักโครกก็จะไหลผ่านท่อพลาสติกลงไปที่ท่อสีจบปัญหารั่วซึมนะแล้วก็ปิดช่องว่างไม่มีช่องว่างให้กลิ่นแก๊สหรือว่าแมลงเล็ดลอดกระจายออกมาก็จะช่วยจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นน้ำรั่วซึมสะสมลงชั้นล่างแล้วกลิ่น กลิ่นแล้วก็กดไม่ลงนะฮะได้แบบถาวร เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะสำหรับท่านใดนะที่เจอปัญหา ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นกลิ่นแก๊สเหม็นมากๆนะให้สันนิษฐานไว้ได้เลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลิ่นแก๊สพวกนี้มาจากชักโครกมาจากการติดตั้งที่ไม่ได้มามาตรฐานแก้ไขหน้างานเตรียมหน้างานไม่มาตรฐานสำหรับการติดตั้งจึงทำให้กลิ่นแก๊สได้เล่ากระจายออกมา หากท่านใดเจอปัญหาแบบนี้นะฮะสามารถติดต่อนะฮะข้อความเพจคลินิกห้องน้ำบายช่างส้วมในตำนานแล้วก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์มือถือหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมเชื่อว่ากลิ่นห้องน้ำเหม็นห้องน้ำเหม็นรั่วซึมลงชั้นล่างผมสามารถแก้ไขให้ท่านได้แบบถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเคสนี้ก็จะเอาชักโครกวางแล้วก็ติดตั้งกลับก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นแน่นอนนะครับยิ้มเลย ครับหลังจากที่เราแก้ไขหน้างานประกอบติดตั้งกลับเข้าไปถูกต้องตามวิธีการใส่ปลั๊กเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมเรียบร้อยแล้วนะก็เคลียร์ความสะอาดนะก่อนที่ทำการเก็บขอบด้วยปูนยาแนวนะเราจะทำการ ทดสอบการฝัดชำระล้างของชักโครกรุ่นนี้นะว่าหนึ่งเสียงมันโอเคกว่าเดิมไหมฝัดลงปกติหรือไม่นะเดี๋ยวมาดูระบบฝัดชำระล้างของไซฟอนเจ็ตของโมย่ากันนะกดแล้วปล่อยก็ฝัดแบบนี้เสียงแบบนี้นะฮะเป็นการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานตามปกตินะแล้วก็เสียงไม่ฟ้องละนะก็คือจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะสำหรับเคสนี้นะครับก็เรียบร้อยฮะต่อไปก็เก็บขอบด้วยปูนยาแนวก็เป็นอันเสร็จสำหรับงานรื้อถอนแก้ไขห้องน้ำมีกลิ่นที่เกิดจากการติดตั้งและไม่มีการแก้ไขหน้างานให้ได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ